ตอนนี้ก็บ่าย บ่ายโมงกว่าๆนะครับเนาะก็มาดูเจ้าเผือกน้อยนะครับเนาะ เป็นกระรอกสีขาวนะครับ มากินกล้วยกันเนาะช่วงบ่ายๆนะครับ อ๋อมีเจ้า เจ้าน้ำ เจ้าแต้มนะครับเนาะ เจ้าแต้มมาเนาะ เจ้าแต้มมา กระรอก เผือกก็ไปไปแล้วนะครับเนาะไปแล้ว มาตอนไหนก็ไม่รู้เจ้าแต้มเนาะนะครับ กินได้นิดเดียวเองนะครับเนาะ เจ้าแต้มก็มาพอดีนะครับเนาะเจ้าเผือกน้อยเขา เป็นกระรอกตัวเมียนะครับเนาะ เจ้าแต้มก็เป็นตัวผู้นะครับเจ้าแต้มก็เป็นกระรอกที่ หวงอาณาเขตนะครับ มาดูเจ้าแต้มเนาะ ไปแล้วกลับ อ่าเขตของเขาแล้วเนาะ เจ้าเผือกน้อย ก็คงจะ ดูเจ้าแต้ม อ่า จอมชนตัวนี้เนาะ นะครับ ไปแล้ว กินไม่มากนะครับเนาะแต่เขาก็ ไปไปมามานะครับเนาะอยู่แถวๆนี้แหละเจ้าแต้มกับแม่โดดไปแล้วไปไหนแล้วก็ไม่รู้โน่น โน่นนะครับเนาะโน่นโน่น ต้นกามปูนะครับเนาะตรงที่เขาจะไป ดู ดูเขามองมองผม นั่นแหละเจ้าแต้ม ตามเข้าไป นะครับ เขาไปเร็วมากโน่นเห็นไหมนะครับเนาะเพื่อนๆโน่นนะ โน่น นั่นนะเจ้าแต้มไปแล้วนู่น <laughs> เขาเขาสนมากนะครับเนาะ สนแล้วก็เป็นกระรอกที่ น่ารักมากนะครับเจ้าแต้มก็หาแทะกินมดกิน แมลงเนาะกินด้วงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับก็เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีนะครับ